สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับเดี๋ยวก่อนจะถึงตัวอย่างในวันนี้นะครับแจ้งข่าวพรุ่งนี้ก่อนข่าวดีนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมครับเรือกลับมาวิ่งกันได้แล้วนะท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้ใครว่างสะดวกมาได้เลยนะครับที่วัดพนัญเชิงตอนเช้านะครับช่วงเช้า 8-9 โมงนะครับไปเตรียมตัวกันได้เลยแล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับที่เราเห็นตรงนี้ครับท่านผู้ชมชุดนี้ขึ้นมาผมบอกเลยโอ้โหตื่นเต้นเลยนะท่านผู้ชมตอนแรกเห็นมีเหมือน3ลำเองนะท่านผู้ชมครับตอนที่จะเลี้ยวโค้งมาแบบนี้แล้วจังหวะเบนออกมามีกี่ลำกันแน่ครับท่านผู้ชมจังหวะเจอน้ำวนเป็นยังไงแล้วตีคู่มาแบบนี้อีก กราบเรือเสมอกันเลยควันทุ่มท่วมเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปครับท่านผู้ชม ตัดเข้ามาสนามวังน้ำวนเซอร์กิตครับสามแยกวัดพนัญเชิงย้ำข่าวดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่มีปริมาณการระบายน้ำออกมาสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้เรือต้องหยุดไปและตอนนี้นะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับผมจะไปถ่ายทำเรือโยงและลากจูงระบบสินค้าพรุ่งนี้เข้ากันมาหลายพวงนะครับท่านผู้ชมครับใครว่างใครสะดวกใครอยากเห็นมาชมกันได้ที่วัดพนัญเชิงผมพูดให้ฟังแบบนี้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปในคลิปแล้วช่วงท้ายคลิปนะครับมีคอมเมนต์อยากจะฟังเสียงแบบเสียงเครื่องตอนเข้าแบบจะไปเลยผมมีให้ชมท้ายคลิปนะท่านผู้ชมครับปล่อยเสียงอย่างเดียวนะครับไม่มีเสียงผมช่วงท้ายตัดมาให้ชมกันด้วยส่วนตรงนี้อย่าลืมมากันท่านผู้ชมพรุ่งนี้ตั้งแต่8 โมงเป็นต้นไป ที่วัดพนัญเชิงโป๊ะ1โป๊ะ2โป๊ะ3โป๊ะ4นะท่านผู้ชมใครอยู่โป๊ะหน้าแบบผมในคลิปนี้ใจต้องแข็งๆหน่อยเอาตัวให้รอดด้วยนะดูอย่าดูอย่างเดียวนะครับต้องดูจังหวะด้วยเรือมันเข้ามาใกล้ไหมมันชิดไหมนะครับระมัดระวังด้วยแต่ถ้าเกิดไม่อยากลงมาที่โป๊ะก็อยู่รับชมด้านบนแบบนี้จะเป็นแนวยาวให้เลยครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับชุดที่ผมพูดผมเกริ่นไว้ครับท่านผู้ชมวันนี้แรงด้วยนะท่านผู้ชมครับเสียงนี่ค่อนข้างจะ อื้ออึงมาตั้งแต่ก่อนจะเลี้ยวตรงนี้แล้วท่านผู้ชมครับการขึ้นมาของพวกเขาเหล่านี้เรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าครับเห็นกันตรงนี้นะท่านผู้ชมตบผมมันนับอยู่นะท่านผู้ชมครับจังหวะนะท่านผู้ชมจังหวะนะครับเขาเกาะกลุ่มกันมาบางลำเนี่ย ไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมบางลำไม่เห็นนะมันได้ลุ้นกันเหมือนกันว่าจะกี่ลำตอนแรกก็นึกว่า3นึกว่า4นะท่านผู้ชมควันท่วมๆเริ่มออกมาแล้วนะครับลำใหญ่แล้วเดี๋ยวพอจังหวะเข้าโค้งมันถูกเบียดกันอย่างไรนะท่านผู้ชมครับเอาง่ายๆผมปล่อยเสียงให้รับชมกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ เรือโป๊ะหนักทวนน้ำมาแล้วนะครับแบบนี้นะครับเรือโยงหน้ากี่ลำครับท่านผู้ชมครับตรงนี้เห็นเป็น3นะเมื่อสักครู่เห็นเป็น4นะครับแต่ตรงนี้เห็นเป็น3แล้วก็เห็นพี่อินเนียเนี่ยคอยช่วยพี่ๆกัปตันอยู่นะบอกทิศทางบอกอะไรกันอยู่นะประสานงานกันอยู่เชือกตึงๆเริ่มดึงหลังกันมาแล้วแปรขบวนกันออกมานะครับทางซ้ายมือเริ่มวาดออกเอาท่านผู้ชมครับนี่ไงซ่อนอยู่อีกลำหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่ลำเล็กครับซ่อนอยู่ตรงกลางอีกลำหนึ่งส่วนขวามือ2ลำนะครับที่โดนลูกน้ำวนใหญ่ๆไป2ลูกนั่นน่ะตั้งแต่ตอนช่วงจะเข้าเลยนะท่านผู้ชมครับ แล้วก็โดนอีกนะครับนี่ท่านผู้ชมเอียงแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับใจนิ่งๆกันหมดเลยนะท่านผู้ชมครับเอาใจช่วยการทำงานการขึ้นมาของทีมงานเรือโยงชุดนี้ด้วยโอ้จับตาโอ้โหท่านผู้ชมครับคู่ซ้ายครับจับตาดูครับผมซูมเข้ามาแบบนี้เลย โอ้เอียงไปครึ่งลำนะครับแล้วก็กราบเรือนี่เสมอกันเลยดึงบังคับหลังมาทางฝั่งซ้ายนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเดี๋ยวเรือกระเตงนะเขาช่วยดันส่งขึ้นมาถ้าอยู่ด้านหน้าจะเห็นแบบนี้นะครับอยู่โป๊ะหลังเห็นอีกแบบหนึ่งวันนี้ขึ้นมาสวยเลยนะท่านผู้ชมครับดู เอาแล้วควันท่วมนะท่านผู้ชมปล่อยเสียง โอ้โหท่านผู้ชมครับจังหวะนี้สะบัดเลยนะท่านผู้ชมดูแล้วกระชากออกมาครับผ่านหน้าผมไปแล้วนะครับใกล้ชิดเลยนะโป๊ะหน้านะครับใกล้ชิดแบบนี้เลย ด้านหน้าเอียงทะยานไปพร้อมกันแล้วนะครับ5ลำแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้ครับโอ้โหท่านผู้ชมชุดนี้มากันเป็นเรือหนักเชือกนี่ใหญ่ๆนะระหว่างเรือโป๊ะกับเรือโป๊ะนี่เส้นใหญ่ทั้งนั้นนะท่านผู้ชมครับ ด้านหน้าเข้ามาได้เต็มแล้วนะท่านผู้ชมเข้าสู่แม่น้ำป่าสักเต็มที่ทุกลำแล้วนะครับเชือกตึงเปี้ยนะตรงนี้ทางตรงครับท่านผู้ชมเส้นทางตรงครับใส่อย่างเดียวมุมมองของโป๊ะหน้านะครับจะได้แบบนี้เห็นกระเตงข้างหนึ่งลำแล้วเดี๋ยวมีกระเตงข้างทางท้ายอีกลำหนึ่งนะท่านผู้ชมครับตรงท้ายอีกหนึ่งลำวันนี้ยังไม่เห็นตรงท้ายเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมซูมหาก่อนมองหาก่อนนะท่านผู้ชมครับว่าตรงท้ายพระเอกอีกหนึ่งลำอยู่ไหนนะครับนี่ไงท่านผู้ชมโอ้โหยาวเหยียดเลยชุดนี้ ชุดนี้ยาวๆนะท่านผู้ชมครับเดินทางมาจากทะเลกันบ้างนะครับนำแร่นำอะไรมาจากทะเลก็มีแล้วก็ผ่านเข้ามานะครับจนมาถึงแม่น้ำป่าสักแล้วขึ้นไปอำเภอนครหลวงเส้นทางการเดินทางการรอนแรมมา เป็นวันเป็นคืนนะท่านผู้ชมครับทักษะความสามารถความชำนาญเราต้องช่วยกันเอาใจช่วยครับแล้วผมจะ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะ จนจบฤดูน้ำหลากนะครับแต่ช่วงนี้น้ำยังเยอะอยู่นะครับใครมาได้เห็นแน่นอนได้เจอแน่นอนเมื่อสักครู่เห็นกระเตงข้างถอนออกไปแล้วนะครับ1ลำ จังหวะนี้เข้ามาเต็มแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายอย่าลืมนะใครที่อยากจะชมแบบ เสียงแบบเครื่องอย่างเดียวตอนเข้านะครับคลิปนี้ผมทำไว้ให้ครับอันนี้เป็นทรัพย์โสพลเบอร์19นะครับพี่เขาก็เป็นกระเตงอยู่ที่จุดนี้นะครับคอยช่วยพี่ๆกันนำส่งพวกพี่ๆนะครับที่จุดวังน้ำวนช่วงท้ายของคลิปนะครับขอกราบอำนาจบุญบารมีคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงคุ้มครองปกปักรักษาผู้พี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับทำทุกภารกิจปลอดภัยแล้วเจอกันใหม่นะครับกับการเดินทางมาของผู้พี่ๆนะครับ จากใจปูพระเครื่องครับ และชุดนี้ครับพี่ครับนี่ตามคำเรียกร้องนะครับบางคอมเมนต์บอกอยากเห็นจะๆนะตัดมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มีเสียงผมแล้ววันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้วัดพนัญเชิงนะครับใครที่อยากเห็นเดินทางมาได้เลยตั้งแต่ช่วงเช้านะครับวันนี้เอาเท่านี้ครับขอบคุณทีมงานเรือโยงทุกท่านทุกลำขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกคนครับสวัสดีครับ